สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามา ติดตามเส้นทางที่จะไปภาคเหนือ เส้นทางที่3นะครับวันนี้แอดมิน พาทุกท่านมาติดตามเส้นทางที่จะไปภาคเหนือของอีสานเหนือนะครับหรือว่าอีสานตอนบน เส้นทางเส้นนี้ วันนี้เรามาเริ่มต้นจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข210นะครับแล้วก็ เดินทางไปที่ จังหวัดหนองบัวลำภูตามเส้นทาง แล้วก็ไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ไปต่อ กับเส้นทางหมายเลข201นะครับครับท่านผู้ชม เส้นทางนี้เราจะแนะนำต่อเนื่องมาจากเส้นทาง ที่เราแนะนำจากอุดรมาที่หนองคาย เส้นทางนี้ที่จะบอกว่าจะไป ภาคเหนือนะครับ โดยเส้นทาง เส้นนี้ ทางหลวงหมายเลข211ที่ไปที่อำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคมอำเภอปากชมและอำเภอเชียงคานไปที่ จังหวัดเลยนะครับโดยไปจุด บรรจบกันกับเส้นทางที่มาจากหนองบัวลำภู มาที่วังสะพุง ตามทางหลวงหมายเลข201นะครับ ที่เราพูดอยู่ขณะนี้ก็หมายถึงว่าเส้นทางที่เราจะเดินทาง ไปทางภาคเหนือนะครับเป็นเส้นทาง ที่ อีกเส้นภาคเหนืออีกเส้นทางหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางหลักที่แนะนำมานะครับ คือเส้นทางอุดรไปที่หนองบัวลำภูวังสะพุง แล้วก็เส้นทางเส้นนี้นะครับ เส้นทางสายหลัก หนองคายหรืออุดรแล้วก็ มาเลี้ยวขวา ถ้ามาจากหนองคายนะก็เลี้ยวขวาถ้ามาจากอุดรก็เลี้ยวซ้าย ไปตามเส้นทางนี้ครับที่เขาบอกว่าแยกหนองสองห้องนี้นะครับ แล้วก็ไปตามเส้นทางหมายเลข211นะครับ แต่จะมีเส้นทางปลีกย่อยอยู่นะครับอย่างเช่น เส้นทางเลียบริมโขง ก็เส้นทางหลวงหมายเลข242นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะคดเคี้ยวไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็มีทางรองอีก ในเขตจังหวัดอุดรธานีหรือหนองบัวลำภู แต่ก็ไปบรรจบกันที่ ทางหลวงหมายเลข201และ211นะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่ง พี่น้อง ชาวหนองคายหรือบึงกาฬนะครับอยู่ทางนี้ ก็จะได้ใช้เส้นทางเส้นนี้ในการเดินทางนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่านานาจิตตังนะครับ สองเส้นทางนี้ก็แล้วแต่ใครจะชอบว่า เคยไปเส้นทางไหนหรือชอบเส้นทางไหนนะครับ อันนี้แอดมินก็ แนะนำไปตามสภาพ ว่าควรจะเป็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือทางแยกซ้ายมือ ไปอำเภอท่าบ่อตามหมายเลข211นะครับ อำเภอท่าบ่ออำเภอปากชม อำเภอเชียงคาน และจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นเส้นทางหนึ่ง อันนี้เป็นเส้นทางหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเดินทาง ไปภาคเหนือ คือเริ่มต้นจากแยก ถนนหมายเลข2ที่จังหวัดหนองคายนะครับ แต่เราถ่ายทำมันอาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับเพราะว่าขณะนี้ก็ ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เป็นเส้นทาง ที่จะเดินทางไป อำเภอท่าบ่อ อำเภอปากชมอำเภอเชียงคาน และเข้าจังหวัดเลยแล้วก็ ไปบรรจบกับเส้น ทางหมายเลข201นะครับที่มาจากอำเภอวังสะพุง จังหวัด หรือว่าจังหวัดหนองบัวลำภูที่เรา แนะนำอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ นอกเหนือที่จากเราแนะนำแล้วจะมีเส้นทางอันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางหลักนะครับ เส้นทางจังหวัดเลย ซึ่งการเดินทางไปภาคเหนือนะครับ ตามแอดมินได้ พาท่านผู้ชมไปแล้วเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทางจังหวัดชัยภูมิไปที่นครสวรรค์นะครับ ตามทางหลวงหมายเลข225นะครับแล้วก็ เส้นทางที่2ก็คือขอนแก่น ตามเส้นทางหมายเลข 12นะครับขอนแก่นเพชรบูรณ์ และนี้เป็นเส้นทางที่3นะครับ เส้นเขาเรียกว่าเส้นทางเมืองเลยนะครับ ก็คือ เราจะ ไปได้2เส้นทางนะครับเส้นทางที่ เขาเรียกว่าเส้นทางเมืองเลยภูเรือแล้วก็ ตรงไปที่นครไทย หรือจะไปเส้นทางอุตรดิตถ์นะครับ โดยวันนี้เราจะเริ่มต้นจากอุดร แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเริ่ม โดยที่อุดรนี้ก็คือพี่น้องที่อยู่จังหวัด นครพนมสกลนคร อุดรธานี และอีกเส้นทางที่2ก็คือเส้นทางเมืองเลยนะครับก็คือ จาก หนองคาย บึงกาฬก็มาที่จังหวัดเลยนะครับก็ มาบรรจบกันที่ ภูเรือนะครับเส้นทางภูเรือคือหมายเลข21นะครับ คือเส้นทาง2เส้นทางนี้ ก็แล้วแต่ พี่น้องที่พูดมาในเมื่อกี้นี้นะครับว่าจังหวัด เลย บึงกาฬหนองคายหรือเส้นทาง ที่แอดมินจะพาท่านผู้ชมหรือแฟนคลับเดินทางวันนี้ ก็เส้นทางอุดร หนองบัวลำภู พี่น้องที่อยู่นครพนม สกลนคร หรือพี่น้องที่มาเที่ยวมา ธุระนะครับใช้เส้นทางที่จะต้องเดินทางไปภูเรือ พี่น้องที่จะมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปทางภาคเหนือเส้นทางเส้นนี้นะครับ ก็ จุดรวมก็คือที่เส้นภูเรือนะครับ สภาพบรรยากาศวันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปถึง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เพราะว่าระยะทางรู้สึกว่ามันจะไกลเหลือเกินนะครับก็ อันนี้แอดมินก็แนะนำให้เฉพาะ พี่น้อง ที่จะเดินทางไป ทางภาคเหนือนะครับสำหรับคนที่ มันยังไม่เคยไปนะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เอานำมาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนคนที่ชินทางหรือเคยเป็นประจำที่เคย เดินทางประจำ เขาเรียกว่าคงไม่มีปัญหาหลับตาไปก็ถูกนะครับถ้าพูดแบบชาวบ้านนะครับ อันนี้แอดมินจะลง แนะนำให้เฉพาะพี่น้องที่ยังไม่เคย เดินทางเส้นทางเส้นนี้นะครับ บรรยากาศหรือเส้นทางเป็นยังไงก็ติดตามชม กันได้เลยนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปแค่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับว่าสภาพเส้นทางเป็นยังไง โอกาสต่อไปก็จะแนะนำ เส้นทางเพิ่มเติมนะครับ เชิญไปพร้อมกันเลยนะครับ สภาพเส้นทางที่เราออกจากตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นทางสี่เลน ถือว่าสะดวกสบายนะครับ เราติดตามชมต่อไปนะครับว่าถึงจังหวัดหนองบัวลำภูจะเป็นสี่เลนหรือเปล่านะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ ก็จะมีรถโดยสารประจำทางก็คือเริ่มต้นจาก จังหวัดนครพนมสกลนคร มาอุดรธานีหนองบัวลำภู แล้วก็ไปถึงแยก หนองบัววังสะพุงนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แล้วก็ คือจะไปตามเส้นทางเดียวกัน ทั้งมาจากอำเภอเชียงคาน นะครับ คือมาทางจังหวัดเลยนะครับ ก็มา เส้นทางเดียวกันก็คือไปทางภูเรือนะครับ ภูเรือแล้วก็อำเภอด่านซ้าย แล้วเข้าเขต ภาคเหนือนะครับ ที่อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เส้นทางเส้นนี้จะผ่านวัดถ้ำกลองเพลซึ่งเมื่อก่อนนี้ หลวงปู่ขาว พระท่านได้เป็นคนก่อตั้ง วัดนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์ ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ของจังหวัดอุดรนะครับ ขณะนี้ท่านก็ได้มรณภาพ ไปนานแล้วนะครับ แต่ยังเป็นสถานที่ ประชาชน คนไทย หรือชาวอุดร เจ้าของพื้นที่สักการะบูชาอยู่นะครับ และก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ประชาชนได้ไปเคารพสักการะบูชาท่านอยู่นะครับ เพราะว่ามีเจดีย์หลวงปู่ขาวอยู่ตรงนั้น เรา ติดตาม เส้นทางเส้นนี้กันต่อไปนะครับเส้นทางไปภาคเหนือ ตามทางหลวงหมายเลข210ครับ ขณะนี้เราอยู่ในเขตพื้นที่ ตัวเทศบาล อำเภอหนองวัวซอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเขต ตัวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ตามที่แอดมินเคย เที่ยวชมมานะครับก็มีวัดถ้ำกองเพล สุสานหอย โบราณ150 ล้านปีนะครับ และก็ศาลสมเด็จพระนเรศวร ที่อยู่ ในตัวเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่พาแวะนะครับเพราะว่าถึงยังไง <laughs> แวะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เข้านะครับ ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็น ช่วง โรคติดต่อโควิด -19 นะครับ เมื่อสถานการณ์ปกติท่านผู้ชม หรือแฟนคลับที่ผ่านมาทางนี้ ค่อยแวะชมแวะเที่ยวนะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับตามที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็จะมีภูเขาอยู่ ระหว่าง จังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าภูพานคำ ตามชาวจังหวัดอุดรหรือชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเขาเรียกนะครับ ซ้ายมือเราก็จะไปวัดถ้ำกองเพลนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหรือวัดหลวงปู่ขาว นะครับ ขณะนี้อยู่ทางขวามือก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ และหอย โบราณนะครับ150 ล้านปีนะครับ ขณะนี้เราจะขึ้น หรือผ่าน เขาภูพานคำนะครับก่อนที่จะถึงจังหวัดหนองบัวลำภู แต่ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้คือสภาพเส้นทางก็เป็นสี่เลน ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ถ้าเป็นเทศกาลท่องเที่ยวก็ คือช่วง บรรยากาศหน้าหนาวนะครับเป็นบรรยากาศที่เราจะต้องเดินทางไปทางภาคเหนือ ก็เป็นบรรยากาศดีๆ เหมาะสำหรับในการท่องเที่ยวนะครับ เป็นทางขึ้นเขานะครับแต่มีสภาพเส้นทางเป็นทางสี่เลน ปลอดภัยสะดวกสบายนะครับ ถึงบริเวณกลางเขานะครับเส้นทางอุดร เส้นทางจังหวัดอุดรธานีมาที่หนองบัวลำภูก็จะมีจุด ที่เราพักรถ แวะพักผ่อนคลายอิริยาบถ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะลงเขานะครับ ก่อนที่จะถึงจังหวัดหนองบัวลำพูก็จะ มีจุดชมวิวนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นตัวจังหวัดหนองบัวลำพู ในตัวเมืองนะครับ ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร รถกำลังจะลงเขานะครับ ขณะนี้รถเราลงจาก เขาแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่ ตัวเมืองหนองบัวลำพูครับ ขณะนี้เรามุ่งหน้าไปตามทางหลวงหมายเลข210นะครับ มาถึงแยกตรงนี้นะครับ ป้ายบอกว่าซ้ายมือจะไปอำเภอชุมแพ นะครับเราก็ไม่ต้องเลี้ยวนะครับเราก็ตรงไป ตามทางหลวงหมายเลข210นะครับ ซ้ายมือก็จะเข้าในตัว เมืองหนองบัวลำพูนะครับ แต่วันนี้เราไม่เข้านะครับเราจะแนะนำเส้นทาง ให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับที่จะเดินทางไปทางภาคเหนือ ให้ดูเส้นทางนะครับ เข้าไปในตัวเมืองก็จะมีสถานที่ สำคัญ ของ ตัวเมืองนะครับก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับและก็หนองบัวลำพูซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ เราจะตรงไปตามทางหลวง210นะครับ สภาพเส้นทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็คือเส้นทางที่ผ่าน ตัวเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ และจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ระยะทาง ก็ อยู่ที่ประมาณ 78 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งแยกภูเรือก็อยู่ระหว่างอำเภอวังสะพุงกับจังหวัดเลยนะครับอยู่กึ่งกลาง ใครที่มาทางอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก็มา ถึงแยกภูเรือก็จะไปตามเส้นทางเส้นเดียวกันนะครับ คือหมายเลข 21 มุ่งหน้าสู่ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทาง ที่เราจะต้องเดินทางไปภาคเหนือนะครับ ซึ่ง อีกสักหน่อยก็จะถึงหน้าเทศกาลท่องเที่ยวคือเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ แต่ก็มีปัญหา เรื่อง โรคติดต่อ นะครับ ก็คือสถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกขณะนี้กำลัง ได้รับผลจาก โรคระบาด นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาแนะนำเส้นทาง ที่จะไปทางภาคเหนือนะครับ เมื่อสถานการณ์ การระบาดโรคโควิดปกติแล้วก็ เราก็สามารถสัญจรไปมาท่องเที่ยวได้ ตามปกตินะครับ อันนี้ก็แนะนำเผื่อไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ แอดมินมาแนะนำช่วงสั้นๆนะครับ ระหว่างจังหวัด อุดรธานีมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นเส้นทางเริ่มต้น ในการเดินทางที่จะไป ภาคเหนือ การเดินทางท่องเที่ยวหรือธุระอย่างอื่นนะครับ ถือว่า เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ